อ้าม เรามาถึงกันแล้วดีใจไหมครับ โอเค อยากเล่นน้ำหรือยัง
แล้ว
ลุยกันเลย
สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้เรายังอยู่กันที่ รีเจ้นท์ บีช หัวหินแอนด์ชะอำนะครับ ซึ่งที่นี่ผมจะทำไว้ สอง อี พี อี พี ที่หนึ่ง จะเป็นสระว่ายน้ำเด็ก ผมลงไว้แล้ว เพื่อนๆอย่าลืมเข้าไปดูนะครับ ส่วน อี พี สอง คลิปนี้ เป็นคลิปรวมบรรยากาศทั้งหมดของโรงแรม รีเจ้นท์ บีช หัวหินแอนด์ชะอำ ว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง ตลอดระยะเวลา สามวัน สองคืนที่ผมได้มาพักผ่อนที่นี่ เราไปชมกันเลยครับทุกๆคน
เข้ามาก็จะเจอรอพอรับบัตรก่อนครับ โอเค รับบัตรนะครับ ขอบคุณครับผม ขอบคุณมากครับ เข้ามาก็จะเจอลานจอดรถเลยครับ นี่ โอ้ คนไม่เยอะครับวันนี้ ไปนี่ นี่คือลานจอดรถนะครับ เลี้ยวซ้ายเลย นี่ ขึ้นไปเช็คอินกัน
ทำไมทางมันจันแบบนี้เนี่ย
ทางมันชันเหรอลูก โอ้ย อ่ะเดี๋ยวเราขึ้นไปเช็คอินกันบนนี้เลยครับ อ่าไป อันนี้ผมส่งคุณแม่กับน้องเฟรมลงไป เช็คอินที่เคาน์เตอร์แล้วนะครับ เดี๋ยวเสร็จแล้วผมก็วนขวาลงมาเลยครับนี่ลงมาลานจอดรถ ตรงทางเข้าเมื่อตะกี้นี้ที่ผมมาเข้า อ่ารอบนี้คนไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ จอด แถวนี้ได้เลย อ่ะไปจอดรถเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวเราขึ้นตามคุณแม่กับ คุณลูก ไป จุดเคาน์เตอร์เช็คอินนะครับ รอบนี้ผมเลือกเดินขึ้นตรงบันไดด้านหน้านะครับ นี่ รอบนี้ตะกี้นี้ผม วนรถซ้ายขึ้นด้าน หน้า อันนี้มาขึ้นด้านบนเลย เพื่อนๆจะได้เห็น ทางขึ้น นี่อันนี้คือทางขึ้น อ่าทีนี้ผมก็จอดรถ ยกกระเป๋าลงอยู่ตรงนี้นะครับ ว่าไงน้องเฟรม ถึงแล้ว รอคุณแม่เช็คอินอยู่ใช่ไหมคะไปโอเคไป นี่คุณแม่ก็ เช็คอินอยู่นะครับเดี๋ยวเรารอแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเราไปดูห้องก่อนแล้วเราไปเดิน ทัวร์กันครับว่าที่นี่มีวิวเป็นยังไงบ้างนะครับ ไปไปเดินดูตรงนู้นกับพ่อไประหว่างรอแม่ มีตกแต่ง บนก็จะ นั่งตรงไหนดีเนาะโอ้โห ไปไหนไปเดินดูสระน้ำสิ ไป ไปไหนไปดูสิ โอ้โห ลมเย็นสบายดีเนาะ เย็นไหมลูก โอ้โหสระน้ำน่าเล่นมากเป็นไง โอ้โหเป็นไงลูก เอาป่ะหนูป่ะแม่เช็คอินเรียบร้อยแล้วป่ะไปหาคุณแม่ป่ะเดินนำไปเลย ป่ะ เช็คอินเรียบร้อยแล้วป่ะเดี๋ยวเราไปดูห้องกันนะครับให้มานี่เร็วว้ายหลงแล้ว อ่าคุณแม่มาแล้วเช็คอินเรียบร้อย โอเค อ่ารอบนี้ขึ้นลิฟต์ไปเลยครับ อ่ะไป อ่ะไปขึ้นลิฟต์เลยลูก โหออกจากลิฟต์มาชั้นห้า ก็จะเห็นทะเลด้านหน้าเลยนะครับ โอ้โหน้องเฟรมดูนู่นทะเลโอ้โห เห็นไหม นั่น อ่ะไปเราไปห้องก่อนไป ไปเดินตามแม่ไป ดึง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  นี่ก็จะไปห้องอีกมุมหนึ่งครับ นี่ชั้นห้าครับ อ่าเราเดินมาถึงแล้วครับ ชั้นห้าครับห้อง สองห้าหนึ่งหนึ่ง อ่ะปาปิดห้องอ่ะหนู มา พาทัวร์ห้องหน่อยเร็วมีอะไรบ้างเร็วโอ้โหมาถึงก็กระโดดเลย พาทัวร์หน่อยพาทัวร์หน่อยอ่าเราเข้าห้องมานะครับ นี่ก็จะเป็นห้องน้ำ
หลังประตูสีดำขวามือจะเป็นห้องกระจกอาบน้ำนะครับ
ห้องน้ำ
แต่ผมไม่ได้ถ่ายครับผม
ถัดจากห้องน้ำมาก็จะมีกระจกนะครับ ส่องได้พอดีตัว ส่วนขวามือเปิดตัวเข้ามาก็จะเป็น ตู้เสื้อผ้าครับผม มีลิ้นชักมีเซฟนะครับ นี่ จะเปิดอันนี้มีที่รีดผ้าให้นะครับ เปิดมาตู้ก็จะไฟสว่างเอง น้องเฟรมตู้เสื้อผ้าเข้าได้ไหมที่หนูบอกอ่ะไปดูตู้เสื้อผ้าดิเข้าได้ไหมโอ้โห บ้านหนูอยู่ในนี้ใช่ไหม อ่ะโอ้โหเข้าได้พอดีเลยฮะ
พ่อทำเท่าสิ
พ่อลองเข้าเหรอพ่อตัวใหญ่นะ
พ่อจะตั้งเท่า
ไหนดูเนื้อตัวสูงไหม โอเค อ่ะเดี๋ยวพ่อเข้าฝั่งนี้นะ อ่ะไหนหนูรูดสิรูดสิโอเคเดี๋ยวมา ทับมือหรือเปล่าโอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวไปดู
อ่ะรูดอีกอันนึงไปเลยไหนเข้าที่เข้าไปแอบแม่กันสองคน เฮ้ย เฮ้ยเข้าได้เว้ย เฮ้ยเข้าแล้ว ปิดประตู ว้ายอุ้ยไฟดับ เฮ้ยออกเร็วออกเร็วอ่ะเปิดแล้ว พอปิดประตูไฟดับ น้องเฟรมตกใจเลย <laughs> อ่ะหนูอ่ะพาพ่อไปดูระเบียงหน่อยสิลูก
เดี๋ยวไป
อ่ะฉี่ไปลูกนี่เป็นเตียงครับเตียงหกฟุต king size ครับ นอนสบาย คุณแม่ก็เริ่มจัดของ นี่ก็เป็นโซฟาครับผม นี่คือบรรยากาศภายในห้องนะครับ ก็ไม่เล็กไม่ใหญ่ครับ นอนสบายอยู่โอเค แอร์ก็เย็นใช้ได้เลย ไปเดี๋ยวเราไปดู ระเบียงกัน นี่ครับ ระเบียงก็มีให้นิดหน่อยนะครับ มีเท่านี้ก็โอเคครับพอได้ ส่วนมุมนี้ที่ผมได้จะเป็นมุมสวนด้านหลังนะครับ โอ้จะเห็นภูเขาอยู่ไกลๆ โอเคเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันตอนนี้บ่ายสองกว่าๆที่ผมมาเช็คอินก็ค่อนข้างร้อนครับ โอเคเดี๋ยวขอ เปลี่ยนชุด พักผ่อนสักแป๊บครับผมเดี๋ยวมาเจอกันต่อครับพาทัวร์ ดูรอบๆโรงแรมว่ามีอะไรบ้าง อันนี้ช่วงเย็นแล้วนะครับ หลังจากที่ไปเล่นน้ำได้แป๊บหนึ่งแล้วฝนตก เราพามาดูวิวตามที่บอกครับอันนี้วิวสระน้ำด้านหน้านะครับ อันนี้เป็นห้องอาหาร เดี๋ยวเราเดินไปดูวิวสระน้ำเรื่อยๆกันครับ อ่า ด้านนู้นเป็นล็อบบี้ครับที่ผมมา เราไปเดินดูชายหาดกันก่อน ขุดอะไรนะลูก โหขุดหินขุดหิน ยังไง
นี่หนูปลาทะเล
ดูปลาเร็ว นี่
ถามไปลูกอาเขียนใหม่เลขอะไร
อันนี้เลขอะไร
โอ้ยเลขหนึ่งเหรอ
ใช่
เลขเจ็ดหรือเปล่า
ไม่ใช่
แล้วมันเลขอะไร
เลขหนึ่ง
เฮ้ย
ทุกคนครับ เราเดินเล่นชายทะเลอยู่สักพักหนึ่งแต่ไม่ได้เล่นน้ำทะเลนะครับ เพราะว่ามันเย็นแล้ว เดี๋ยวเราขึ้นไปดูบรรยากาศช่วงหัวค่ำของโรงแรมกันดีกว่าครับ ว่าจะสวยขนาดไหน
ชาลาลา หมุนสิจ๊ะชาลาลา นี่เนาะ ชาลาลาลา หมุนหนึ่งรอบค่ะ ไปตามคุณแม่ไปกินข้าวนี่ นี่เป็นที่กินข้าวนะครับตอนเช้าในสระน้ำครับ นี่ นั่งไหนดีเนาะ ได้ลูกเดี๋ยวพ่อนั่งกับหนูนี่แหละ เป็นข้าวต้ม ไหนนี่อะไรลูก นะอ๋อมีสวัสดีครับ ครับผมไป ไปอิ่มแล้วไปดูคิดขับกัน อ่ะไปถึงคิดขับแล้ว อ่ะลงชื่อก่อน นี่ นี่ก็คือบรรยากาศในคิดขับนะครับ มีต่อจิ๊กซอว์ด้วยโอ้มีบ้านบอลนี่บ้านบอล มีบ้านบอล ปึ๊บ ต่อได้ไหมลูกต่อได้ไหม สวัสดีครับสวัสดีครับผม อ๋อเป็นระบายสีอ๋อเป็นปูนปลาสเตอร์ ครับ อ๋อ อันนี้ก็เป็นงานที่น้องๆทำไว้ครับ อ๋อ น่ารักดีครับ โอเค ขอบคุณมากนะครับ มาแล้วมาแล้วมาช่วยแล้ว มาช่วยแล้วมาช่วยแล้ว พักเล่นน้ำแป๊บหนึ่งครับ มาเล่นบ้านเด็ก อ่า ที่นี่ก็มีบ้านเด็กให้เล่นนะครับ อยู่ในสวน ข้างๆกับ สระว่ายน้ำเด็ก บรรยากาศโอเคเลยนะ ผมว่า มีที่เที่ยว เยอะ ครับที่นี่ รอแม่ตรงนี้นะ บ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายหน่อย อ่าอย่าไปขวางตรงนั้นลูก เดี๋ยวแม่ลงมาโดน โอเค มาแล้ว โอ้โห
ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและอย่าลืมกดถูกใจและติดตามช่องของพวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ